รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านมาพบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine นะครับ วันนี้รายการของเรามีเรื่องสวยๆ งามๆมาฝากท่านผู้ชมครับ และผู้ที่จะมาถ่ายทอดโอกาสทางธุรกิจ จากผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของความสวยความงามในวันนี้ ก็คือแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานั่นเอง เรามาพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณบุญโรมสอนสุภาพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับคุณไก่เข้าสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมคุยเรื่องสวยๆ งามๆ บอกว่ามีของจะนำมาฝากท่านผู้ชมว่าความสวยความงามเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจได้ยังไง แต่วันนี้คุณไก่เลือกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม แต่วงเล็บว่าโดยเฉพาะการควบคุมความมันบนใบหน้าเออ
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณไก่ถึงชอบขยายงานผลิตภัณฑ์ในกลุ่มควบคุมความมันบนใบหน้าฮะ
ค่ะเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองอากาศร้อนใช่ไหมคะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนผิวมันผิวผสมอย่างเงี้ยค่ะผิวแห้งหาน้อยมากเลย
ครับ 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 ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าในกลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มเนี้ยก็คือหลายๆคนนะคะไม่เคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เลยเพราะว่าไม่มีใครแนะนำ
อา
ค่ะส่วนส่วนใหญ่ก็จะมีล้างหน้าบำรุงแล้วก็กันแดดก็คือจบใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะและและถ้าถ้าใช้แค่เนี้ยก็คือว่ามันปัญหาที่ตามมาคือความมันส่วนเกินรูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ
ใช่ค่ะ
นะส่วนใหญ่ก็ล้างหน้าให้สะอาด แต่งหน้าไปซะก็จบไป
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่ควบคุมความมันเนี่ย
ใช่
คุณไก่มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้าง โอ้โห บนโต๊ะนี้ก็มีหลายรายการเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็น balancing toner นะคะ จะมี
ใช้ยังไงฮะเช็ดหลังจากล้างหน้า
สาหร่ายสปารีนา ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะตัวกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของควบคุมความมันนะคะปรับสภาพผิวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือโทนเนอร์เนี่ย คนส่วนใหญ่คิดว่าล้างหน้าเสร็จแล้วจบ แต่จริงๆแล้วตัวโทนเนอร์ก็คือขวดสีฟ้านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ หลังล้างหน้าเสร็จเราเช็ดอีกครั้งหนึ่งใช้สำลีชุบแล้วก็เช็ดธรรมดา
ใช่ค่ะ
มันจะช่วยให้กระชับรูขุมขนอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะลดความมันแต่ว่าก่อนที่เราจะแนะนำก็คือมีผลิตภัณฑ์หลายตัวใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะแนะนำเราจะดูสภาพผิวก่อนก่อนที่เราจะแนะนำ
อาสำคัญเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแนะนำไปแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเขาใช้เขาไม่เกิดความประทับใจเขาก็จะไม่ซื้อสินค้าเราซ้ำ
แปลว่าเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ย ลักษณะผิวของเขาไปในโทนของคนผิวมันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะวิเคราะห์ผิวค่ะ
การ การวิเคราะห์ผิวเนี่ยเราต้องไปอบรมไหม
ก็ไปอบรมค่ะไปไปเรียนนะคะอาจารย์ก็จะสอนนะคะที่บริษัท Giffarine เราก็จะสอนอยู่แล้วนะคะว่า
ครับ ครับ ครับ
เราจะดูสภาพผิวยังไงเราจะสังเกตผิวยังไง
ครับ
นะคะช่วงมันเป็นแบบไหนมัน T-zone มันยังไงมันผสมมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า T-zone ก็คือบริเวณหน้าผาก จมูก แล้วก็คางนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผิวผสมนี่ก็คือว่าตรง ตรง ตรงไหนจะมันฮะ T-zone จะมัน
อ่าใช่ค่ะ
ตรงแก้มจะแห้งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนั้นจะเป็นผิวผสม
ลักษณะพวกนี้นี่ที่ Giffarine เขาก็สอนฟรีด้วย
ใช่ค่ะฟรีเลยค่ะ
นะ พอเราไปวิเคราะห์สภาพผิวมันก็ทำให้คำพูดของเรามันดูมีน้ำหนักมากขึ้น
ใช่ค่ะเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะอาจารย์
นะครับ ครับ หลายคนเนี่ยอยากขยายงานในผลิตภัณฑ์กลุ่มเนี้ย ในกลุ่มบิวตี้เนี่ย
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเนี่ย คุณบุญรมคิดว่าคนแบบเนี้ยแก้ยังไงดี
ค่ะก็เริ่มต้นจากการที่เราได้ลองใช้สินค้าดูก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรายังไม่ได้ลองใช้เรายังไม่ดูดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยละค่ะเราจะแนะนำใครไม่ได้เลย
ครับ อืม ครับ
นะคะเราก็ลองลองใช้สินค้าพร้อมกับการเรียนรู้สินค้าไปด้วย
ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราไปเรียนอย่างเดียวแต่เราไม่ใช้เลยบางครั้งตัวเราก็คือหน้าร้านใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า
ค่ะถ้าเกิดว่าเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงขึ้นคืออาจจะแบบว่าปกติฉันไม่สวยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ฉันใช้ปุ๊บฉันจะกลับมาสวยเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะแต่เราสามารถค่อยๆดีดีขึ้นได้แล้วก็เราก็เรียนรู้สินค้าไปด้วยพอเรารู้สินค้าไปด้วยเราก็จะมีเทคนิคแล้วก็วิธีการในการใช้ในการแต่งหน้าเพื่อที่จะไปแนะนำเขาได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อืม เรามีวิธีการโน้มน้าวใจยังไง ผมถามคำถามนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะท่านผู้ชม เรื่องใบหน้าของคนเนี่ยเปลี่ยนใจกันยาก
ใช่ค่ะ
และบางคนก็ไม่กล้าที่จะลองผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ เพราะกลัวแพ้บ้างล่ะ กลัวหน้ามีปัญหา
ใช่ค่ะ
คุณบุญรมมีวิธีการเล่าเรื่อง เปิดประเด็นยังไง ให้เขาสนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับ
ค่ะอย่างเช่นอ่าถ้าจะเกิดว่าจะไปแนะนำ
สมมุติวิเคราะห์สภาพผิวเขาแล้วอ่า
ใช่ค่ะวิเคราะห์เขาแล้วเสร็จปุ๊บพอถ้าเกิดสมมติเราจะไปเก็บกลุ่ม beauty ใช่ไหมคะดิฉัน
ครับ
จะดูเลยค่ะว่าคนเนี้เป็นหน้าอะไรเป็นหน้าผิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วปุ๊บก็จะยิงคำถามไปก่อนว่าปกติดูแลผิวหน้ายังไงใช้อะไรบ้าง
อืม ครับ
ก็จะถามเขาให้เขาเล่าขั้นตอนให้ฟังก่อนนะคะถ้าเขาใช้ผลิตภัณฑ์แบบถูกวิธีเราก็โอเคนะพี่ใช้ดีใช้ถูกวิธีเลยแต่ว่ามันจะดีมากเลยถ้าพี่จะเพิ่ม
ครับ
Balancing Toner เข้าไปพี่จะเพิ่ม Essence เข้าไปพี่จะเพิ่ม
อืม
Miracle Fluid เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำเขาอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าพี่ล้างหน้าสะอาดแล้วใช่ไหมคะก็คือจะทิ้งอ่าพอเราพี่สังเกตดูไหมว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงจมูกจะเริ่มมันหน้าผากจะเริ่มมันขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าเรามีอ่าตัวหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยควบคุมความมันได้กระชับรูขุมขนได้
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ก่อนที่เราจะใช้บำรุง
อืม
คือเราก็จะแนะนำวิธีการใช้เขาก็คือหลังจากล้างหน้าให้สะอาดเสร็จแล้วปุ๊บซับหน้าหมาดนิดนึง
ครับ
เราก็เราก็จะดูสตางค์เขาด้วยนะคะอาจารย์
อา
ดูดูหน้าตาดูผิวพรรณดูสตางค์ในกระเป๋าใช่ไหมคะ
ครับ
ดูผิวนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเขากลุ่มผู้มุ่งหวังที่เราเจอเนี่ยเขามีสตางค์ใช่ไหมคะเราก็
อาดูสตางค์ในกระเป๋าไม่ใช่ไปขอเปิดกระเป๋าตังค์เขาใช่ไหม แต่แต่มันหมายถึงว่าโอ้โหวิเคราะห์แล้วคนนี้ก็น่าจะมีสตังค์ละอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ เราก็ดูจากที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์มา
อ่าครับ
ถ้าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพมียี่ห้อ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เขามีมีสตังค์ที่จะซื้ออ่า Miracle Fluid มีสตังค์ที่จะซื้อไฮโดรคริสตัลแน่นอน
เราก็แนะนำได้แต่ถ้าดูแล้วว่าสมมุติว่าสงสัยเขาอาจจะต้องประหยัดนะถ้าจะลงทุนก็คงจะซื้อไม่เยอะหรอกเราก็จะแนะนำเฉพาะชุดที่จำเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณบุญโรมนำเสนอเนื่องจากการชี้ให้เขาเห็นว่าสังเกตไหมแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยจมูกยังมันอยู่สังเกตไหมแต่งหน้าเสร็จแล้วหน้าผากยังมันอยู่
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าเราอาจจะต้องมีบางตัวที่ใช้ก่อนครีมบำรุง
ใช่ค่ะ
นะเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้คือตั้งข้อสังเกตให้เขาดูแล้วทุกคนมีปัญหานี้หมดอะ
ค่ะ มีปัญหาหมดเลยค่ะอาจารย์
คือถ้าใครเป็นคนหน้ามันนะต้องยอมรับว่าจมูกจะมันหน้าผากจะมัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะพอพูดตรงนี้ปั๊บจี้โดนใจไปเลยเขาก็เลยเริ่มถามแล้วทีนี้อ่ะและมีตัวไหนแนะนำบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่า
ค่ะ เราก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปเลยตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของอ่าควบคุมความความมันกระชับรูขุมขนนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะแนะนำวิธีการใช้อย่างเช่นล้างหน้าให้สะอาดเสร็จแล้วปุ๊บซับซับซับหน้าหมาดเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้เช็ดนะคะเช็ดแล้วก็ประคบพอประคบเสร็จแล้วปุ๊บจะทำให้รูขุมขนเราสะอาด
ครับ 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 ครับ
ไม่ทิ้งความมัน
อืม ครับ
แล้วก็จะนำพาครีมบำรุงเข้าสู่เซลล์ผิวเราได้เร็วขึ้น
อ่า
บางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ essence ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าครีมบำรุงอาจจะเข้าไปได้สักนิดนึงระยะระยะอ่าเข้าไปได้ไม่มากพอ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นเป็นตัวเหมือนสารสารเสริมประสิทธิภาพก็ได้ว่าได้นะคะก็คือจะนำพาครีมบำรุงเข้าสู่เซลล์ทำให้บำรุงที่เราใช้เห็นผลได้เร็วขึ้น
ครับครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสนใจ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการนำเสนอที่เรียกว่าใช้เองจะพูดได้คล่องมากขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันต่อนะครับว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้สินค้าเหล่านี้ควบคุมความมันแบบนี้กลายเป็นธุรกิจที่เติบโตได้ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ
ค่ะ